จ้า สุดสายหูสายตาเลยค่ะน้ำใสมากจ้ะใสไกลเสียงนกเสียงนกก็ห้องแซวอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อกระบินบอกว่ามาหาตอม สานี่ก็ประมาณ30ไร่พุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สุดสายหูสายตาเลยค่ะน้ำใสมากจ้ะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ นู่ ไก่เสียงนกเสียงนกก็ห้องแซวอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อกระบินบอกว่ามาหาตอม นั่งรับ ชมวิวบรรยากาศเย็นนี่เนาะค่ะ ทางเทิงนี่ก็เป็น ถนนคอนกรีตเด้อจ้าพี่น้องค่ะสะดวกสบายสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า จะพาพี่ๆน้องๆมารับชมวิวบรรยากาศ ของเพื่อนบ้านจ้าจ้าลูกเขาก็ว่ายไปเนาะค่ะเนาะเบิดฤดูกาลของเขาเลยจ้า เดี๋ยวเขาออกลูกแล้วจะมา นั่งรับ ชมวิวบรรยากาศเย็นนี่เนาะค่ะ ทางเทิงนี่ก็เป็น ถนนคอนกรีตเด้อจ้าพี่น้องค่ะสะดวกสำบาย มะพร้าวจ้าปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อ ท้องฟ้าก็สวยสวยจ้าพี่น้องจ้าท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า จะพาพี่ๆน้องๆมารับชมวิวบรรยากาศ ของเพื่อนบ้านจ้า เสียงค่ะ แก้วมังกรสุดทางเลยจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างนั่นก็เป็น มะพร้าวจ้าปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อใหญ่มากค่ะยามมื้อแลงนี่ย่างเด่น เย็นมากจ้า ถนนคอนกรีต ค่ะ ค่ะ ดอกไม้ดอกไหลเนาะจ้า เสียงได้ตลอดปีเลยค่ะ นี่ขอบฟังเพิ่นกระปลูก แก้วมังกรเนาะ มะพร้าวจ้า ปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อ สระยางใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่สระ เพิ่นใส่ประโยชน์ไว้ ค่ะ อัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ นู่ เปิดหมู่บ้านเด้อจ้านี่ค่ะ ก็มีประปาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เป็นประปาเนาะจ้าเนาะใส่ประโยชน์เบิดหมู่บ้านค่ะ ค่ะ แก้วมังกรสุดทางเลยจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างนั่นก็เป็น ท้องฟ้าก็สวยสวยจ้าพี่น้องจ้าท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ พาพี่น้องรับชมเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านและผู้สนับสนุนเด้อค่ะขอจบสำนี้ก่อนนะคะพี่น้องจ้าโชคดีโชคมันกันทุกคนค่ะ สระยางใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่สระ เพิ่นใส่ประโยชน์ไว้เบิดหมู่บ้านเด้อจ้านี่ค่ะ ก็มีประปาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เป็นประปาเนาะจ้าเนาะใส่ประโยชน์เบิดหมู่บ้านค่ะ ไก่เสียงนกเสียงนกก็ห้องแซวอยู่จ้าพี่น้องจ้า ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อกระบินบอกว่ามาหาตอม นั่งรับ ชมวิวบรรยากาศเย็นนี่เนาะค่ะ ทางเทิงนี่ก็เป็น ถนนคอนกรีตเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สะดวกสำบายสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า จะพาพี่ๆน้องๆมารับชมวิวบรรยากาศ ของเพื่อนบ้านจ้า ดอกไม้ดอกไหลเนาะจ้า ท้องฟ้าก็สวยสวยจ้าพี่น้องจ้าท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ มะพร้าวจ้าปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อจ้าลูกเขาก็ว่ายไปเนาะค่ะเนาะเบิดฤดูกาลของเขาเลยจ้า เดี๋ยวเขาออกลูกแล้วจะใหม่มากค่ะยามมื้อแลงนี่ย่างดิน เย็นมากจ้า ถนนคอนกรีต สระยางใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่สระ เพิ่นใส่ประโยชน์ไว้ไกลเสียงนกเสียงนกก็ฮ้องแซวอยู่จ้าพี่น้องจ้า ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อกระบินบอกว่ามาหาตอมค่ะ แก้วมังกรสุดทางเลยจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างนั่นก็เป็นจ้าพี่น้องจ้า น้ำใสค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า จะพาพี่ๆน้องๆมารับชมวิวบรรยากาศ ของเพื่อนบ้านจ้า มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ นู่นจ้าพี่น้องจ้า น้ำใส มะพร้าวจ้าปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อ สระยางใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่สระ เพิ่นใส่ประโยชน์ไว้ มะพร้าวจ้าปลูกได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แก้วมังกรนี่ก็บ่มีลูกเด้อ จ้าลูกเขาก็ว่ายไปเนาะค่ะเนาะเบิดฤดูกาลของเขาเลยจ้า เดี๋ยวเขาออกลูกแล้วจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ นู่มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ